งานเข้านายเดวิดครับเพราะว่านี่นะ
ยิงไปยิงปืน
โลกโซเชียลนะครับมันปิดไม่หมดหรอกครับสมัยนี้นะ
อืม
นายคนนี้ไปโผล่ซ้อมที่สนามยิงปืนว่าอย่างนั้นนะโอ้โหปรากฏว่าไปตรวจสอบพบอีกครับ
นั่น
นี่มีนะโดยท่านอธิบดีกรมการปกครองครับคุณอัศนิตสัมพันธรัตน์ครับ เนี่ยไปตรวจสอบด้วยนะครับว่านายคนนี้มีประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการไปซ้อมยิงปืนนี่เป็นยังไงบ้างปรากฏว่าไปพบนายคนนี้มาอยู่บ้านเรามีอาวุธปืน2กระบอกครับเป็นปืนสั้นหรือปืนก๊อก1กระบอกแล้วก็ปืนยาวคือไรเฟิลยิงช้างครับนี่นะเขาอยู่ปางช้างด้วยคุณเดชานะ
เอ้า
ไรเฟิลหนึ่งนะครับ1กระบอกด้วยนะครับซึ่งมีใบอนุญาตให้มีแล้วก็ใช้อาวุธปืนคือประเภทป.4 ครับ อยู่ระหว่างการดำเนินการเพิกถอนนะครับว่าคุณเป็นชาวต่างชาติอย่างเงี้ยคุณมาครอบครองอาวุธปืนนะครับได้อย่างไรนี่นะนี่ฝรั่งยังครองได้เลยแล้วคนไทยเหรอครับโอ้โหเกลื่อนเมืองอย่างที่ทราบกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีการตั้งกรรมการสอบแล้วก็ถอนใบอนุญาตถอนมีอาวุธปืนนี่ครับเป็นเหตุการณ์สำหรับนายเดวิด
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลายรวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง